ครับสวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพร้อมกับการเปิดการ์ดที่เรียกว่าครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือเป็นการ์ด Promo 25 ปีนะครับเป็นซองสีเหลืองจะต่างจาก Promo 25 ปีซองสีแดงตรงที่ ซองนี้จะมี pokemon ที่เรารอคอยกันมานะครับก็คือ3ใบด้วยกันได้แก่ลิซาดอนฟูจิบานะแล้วก็คาแม็กนะ ขวัญใจของ คนเก่าคนแก่เลยนะครับโดยการ์ดนี้ที่จะได้มาเนี่ยเราจะต้องไปงาน นิทรรศการ pokemon 25 ปีนะครับโดยจะจัดที่ห้างนะครับอย่างห้างนี้ที่เราไปก็คือเซ็นทรัลอยุธยานะครับ ไม่แน่ใจว่ามีห้างอื่นห้างอะไรบ้างสามารถเข้าไปดูที่เพจได้แล้วก็แต่ละห้างเนี่ยวันอะไรบ้างนะครับก็คือที่แรกเนี่ยจะเป็นเซ็นทรัลอยุธยาดูกันว่าเราจะได้อะไรการ์ดที่อยากได้คือลิซาดอน วิธีการเข้า ในงานนะครับเราจะอธิบายก็คือ เราจะต้องต่อคิวเงิน100 บาทเราจะได้ของมาก็คือเป็นการ์ด promo 1ซองแล้วก็การ์ด เทพเวหาเซต A แล้วก็เซต B เนี่ยคละกันนะครับจำนวน3ซองก็จะได้เป็นเท่านี้แล้วขอบอกพี่น้องเลยว่า เตรียม pokemon แบบว่าเราไม่อยากเก็บน้องไว้แล้วไป trade ได้ก็คือมันจะมีการ exchange pokemon กันก็คือให้เราสุ่ม จะบอกไว้ว่าที่เราไปเนี่ย ดวงดีมากได้ SRAA ถือว่าดวงดีก็คือมันก็จะมีได้ทั้งดีหรือว่าได้แค่แรได้อะไรเงี้ยไปสุ่มกัน นะครับก็เตรียมไปหรือว่าถ้าใครไม่มีจริงๆก็คือแกะ3ซองเนี่ยที่เขาให้มาสุ่มได้เลยแต่ถ้าใครที่อยากเก็บซองนี้ไว้ไม่อยากแกะก็คือเตรียมไปด้วย เป็นการ์ด pokemon อย่างเดียวนะครับห้ามเป็นเทรนเนอร์หรือการ์ด Energy นะครับเรามาลุ้นกันนะครับว่า วันนี้เราจะได้อะไร challenge ของเราก็คืออยากได้3ตัวให้ครบ มาดูการ์ดใบแรกกันนะครับ ลิซาดอนคือตอนนี้ราคาไปสูงมาก ไม่อยากดูอ่ะ เพื่อนๆคิดว่า คาแม็ก 1อันนี้ไม่อยากให้เราตัด คาแม็ก2ทุกคน เรามาลุ้นกันใบที่3ฟูจิบานะ มาดูกันสิถ้าเราเปิด5ซองเนี่ยมันจะได้อะไรมั่ง อยากได้ลิซาดอน อุ้ย เราครบแล้วนะครับเซตนี้เราจะเก็บไว้ เพื่อนๆเราทำ challenge ว่า5ซองจะได้ครบไหม มันยังขาดอีกซองคิดว่าควรเปิดไหม ซอง แล้วก็เดี๋ยว ถ้าเราอยากสะสมเพิ่มเดี๋ยวเราค่อยกลับมาอีกทีหนึ่ง อุ้ย มาเปิดหรือว่าเอาคาแม็กบานะมาเปิดให้ทุกคนดูอีกครั้งหนึ่งวันนี้ก็สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับก็ครั้งนี้ก็กลับมาต่อเนื่องกับ EP ที่แล้วนะครับที่เรา เปิดการ์ด promo นะครับไป5ซองแล้วเราก็ได้ลิซาดอนไป2คาแม็ก2แล้วก็ฟูจิบานะ ไป1นะครับครั้งนี้เราก็จะมาเปิดต่ออีก5ซองนะหลังจากนั้นซองที่เหลือเนี่ยเราจะเก็บไว้แล้ว โดยเรามาลุ้นกันว่า5ซองที่เหลือเนี่ยเราจะได้อะไร กันนะครับ ซองแรก ก็ถ้าเป็น ลิซาดอนหมดเลยก็ เวอร์นะ ฟูจิ ชอบ ซองที่2นะครับ หุย ลิซาดอน อ่ะ ซองที่3เมื่อกี้พูดผิดปะอันนั้นมันซองที่2อันนี้ซองที่3แสดงว่ารอบนี้ครบเลย3เซต ซองที่4อุ๊ย ลิซาดอน ทุกคน ซองที่5คือเราไม่ได้สุ่มอะไรเลยนะมันวางกันอยู่ยังไงแล้วก็เรียงงั้นเลย ฟูจิ บานะเพื่อนๆคิดว่าไง ก็ ใช้ได้นะดวง ก็ฝาก ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดไลค์กันไว้เดี๋ยวจะมาเปิดเยอะๆเงินเดือนออกเราก็จะซื้อตลอดแถมดีกว่า การ์ดเวหาที่เขาแถมมาให้3ซองแล้วมาลุ้นกันว่าจะได้อะไร ทุกคนดูดิเอ้ย
ดูซิในซองนี้มันมีอะไร เท่าที่รู้ว่าคือมันก็ไม่ได้การ์ดดีอะ แต่มันมี6ใบมันจะต่างกับ นี่นะครับไม่ต้องรู้อะไรมากหรอกมันไม่ได้มีการ์ดดีอะไร แต่เราก็จะเปิดให้ทุกคนดูกันเผื่อบางคนอยากรู้ว่าอีซองที่เขาแถมหน้างานมันมีการ์ดดีๆไหม เอ้ยมี rare นะท่านผู้ชม มี rare เด้อมีวาวาวับวับมีกราดอน ซองสุดท้ายอารมณ์ดีก็ได้เปิดให้ดูซะหน่อย อะไรอ่ะ นักตกปลา ไม่มีอะไรมาก ก็สำหรับวันนี้ก็ลากันไว้ก่อน วันนี้ก็ขอไปนอนฝันดีกันนะครับ บ๊ายบาย